เรื่องกาลเวลาจะทลายจุสิ่งทำลายงานสิ้นทำลายวรรณกันทำลายอารยธรรมทำลายยสารแห่บรรพชนเรื่องนีคืเวที่ทุกๆผูคนและ